สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 139 ค่ะ หน้าที่ 139 นะคะ เป็นการหาผลลบโดย ใช้การนับต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ในข้อ 1.1 ก็แล้วกันนะคะ ในข้อ 1.1 นะคะ โจทย์ 11 ลบ 9นะคะ นับต่อจาก 9 ไปถึง 11 เป็น 10 11นะคะ ก็คือเอาตัวน้อยนะคะ ไว้ในใจนะคะ นับไปถึงตัวมากก็คือเอา9ไว้ในใจ 9 แล้ว 10 11 นะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ ยกนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่คะ ก็คือ 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 11 ลบ 9 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 2เพราะว่าเรานับไป 2 ครั้งใช่ไหมคะ จาก 9 นับต่อไปถึง 11 แค่ 2 ครั้งนะคะ 9 แล้ว 10 11คำตอบของเราก็คือ 2เวลาตอบนะคะ ให้นักเรียนตอบเป็น เลขไทยนะคะแล้วก็ข้อ 1.2 1.3 นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะ นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า 140 นะคะ หน้า 140 นะคะเขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะ เรามาดูในข้อ 2.1 นะคะ 14 ลบ 5 นับต่อจาก 5 เอาตัวน้อยไว้ในใจ นับไปถึงเท่าไหร่คะ นับไปถึง 14 นะคะ นับดูนะคะว่าได้กี่ครั้งนะคะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เท่าไหร่คะ ทั้งหมดที่ครูเบนยกนิ้วขึ้นมา ก็คือ 9 นั่นเองนะคะ ครูเบนนับไป 9 ครั้งนะคะ เอานักเรียนเราขึ้นมาทีละนิ้วนะคะเหมือนของครูเมื่อกี้ ดังนั้น 14 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือ 9 นะคะ เวลาตอบนะคะ ให้นักเรียนตอบเป็น เลขไทยนะคะ นะคะสำหรับข้อ 2.2 2.3 นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในท่าที่ 141 นะคะ เป็นการลบจำนวน 3 จำนวนนะคะ วิธีการนะคะให้นักเรียนนะคะ ลบ2จำนวนก่อนนะคะได้เท่าไหร่ค่อยไปลบอีกจำนวนที่3นั่นเองนะคะ อย่างเช่นในข้อ 1.1 นะคะ ใน โจทย์นะคะเขาจะโยงเส้นสีแดงๆไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนต้องทำคู่นี้ก่อนนะคะก็คือเอา14ลบ4ก่อนนะคะได้เท่าไหร่ให้ใส่ ในบรรทัดนะคะที่เขาเว้นไว้ให้นะคะแล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่คะที่เหลือลบด้วย8เขาเขียนไว้ให้เราแล้วเห็นไหมคะ เรามาลบ14ลบ4การลบเอาจำนวนน้อยไว้ในใจนะคะเอา4ไว้ในใจนับไปถึงเท่าไหร่คะ นับไปถึง14เอาขึ้นมาทีละนิ้วเลยค่ะ4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ทั้งหมดเท่าไหร่คะครูเบนเอานิ้วขึ้นมาทั้งหมด10นิ้วใช่ไหมคะดังนั้น14ลบ4เหลือเท่าไหร่คะเหลือ10นั่นเองนะคะ เมื่อเราลบคู่หน้าแล้วใช่ไหมคะแล้วมันยังอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ลบก็คือ8นั่นเองนะคะได้เท่าไหร่ลบออกไปอีก8 10ลบ8เอา8ไว้ในใจนับไปถึง10ไปแล้ว9 10เป็นเท่าไหร่คะ เหลือ2นั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้ดูนะคะส่วนข้อ 1.2 1.3 1.4 นะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองนะคะนะคะงานวันนี้ที่นักเรียนต้องส่งครูเบนนะคะมี3หน้าด้วยกันนะคะก็คือในหน้าที่139นะคะ หน้า140แล้วก็หน้า141นะคะทำเสร็จนะคะถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเบนนะคะเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ